ตอนแผ่นเครื่องรางที่มีประสิทธิภาพดีที่สุด
とんがりだけ
จะไปปีนเขาเหรอครับ
ああ。
อ่ะ ช่วงวันหยุดนี้นะนะ
おお、初めてのコース。
เป็นคอร์สครั้งแรกล่ะ
どこまでも
ไม่ว่าที่ไหนก็ท้องฟ้าสีครามไม่รู้จบ
澄んだ空気と美しい
อากาศที่ดีและดอกไม้ที่สวยงาม
渓谷を渡ったり、
ข้ามหุบเขา
自分の力だけを頼りに
พึ่งแรงของตัวเอง ใช้เชือกปีนหน้าผาล่ะ
よしてくださいよ。
อย่าทำเรื่องที่มันอันตรายเถอะครับ
あなたは運が悪い。
คุณนัทโชคไม่ค่อยดี
滑って
ลื่นล้ม
転んで
สะดุดล้ม
怪我するのが
ได้บาดเจ็บร้ายแรงเลยเชียว จะไปเจ็บตัวได้ยังไง ไม่ครับ ยังไงก็เจ็บตัวแน่ อย่ามาพูดบ้าๆ
ほら、
เห็นไหม ยังไม่ทันได้ไปภูเขา ก็เจ็บตัวแล้วนะนั่น หนวกหู ยังไงก็จะปีน อย่าเถอะนะครับ โดเรมอน มีอะไรบ้างไหม อืม เวลาแบบนี้ แผ่นเครื่องราง ถ้าใส่นี้ไว้ที่ท้องหลักก็ไม่ว่าจะภัยใดๆก็จะหลุดพ้นได้ล่ะ
こんなシールで？
แผ่นแบบนี้นะนะ เครื่องรางนี่มันไสยศาสตร์แบบนี้ไม่เชื่อหรอก เป็นแผนที่สร้างโดยวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ยี่สิบสองเลยค่ะ
言われてもね。
ถึงจะแบบนั้นก็เถอะนะ จริงสิ พรุ่งนี้ใช้แผนนี้ทดลองกับโนบิตะคุงหนึ่งวันแล้วเป็นไงคะ โนบิตะเหรอ ว่าหน่อยนะ โนบิตะคุง เอาเถอะ เพื่อพ่อ โนบิตะคุง เช้าแล้วตื่นเร็ว เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด ท่านี้ก็ไม่เกิดภัยต่อตัวแล้ว จริงเหรอ อ้า เป็นอะไรไป วันนี้มีสอบคันจิด้วยล่ะ ทำไงดี ทำไงดี ถ้าไม่ได้เรียนมาเรียน ก็ทุกครั้งนี่ ศูนย์คะแนนแน่นอน เฮ้ย ทำไงดี มีแผนเครื่องรางปกป้องอยู่ไม่เป็นไรหรอกนะ จะจริงเหรอ รีบเร็ว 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 ถ้างั้นจะเริ่มสอบคันจินะ มีแต่ข้อง่ายๆเลยล่ะถ้าตั้งใจเรียนจะต้องทำได้แน่นอนเลย
もうダメだ。
โธ่ ไม่ได้แล้ว
先生。
ครูคะโอ๊ะอะไรข้อสอบนะไม่มีอะไรเขียนไว้เลยนะคะ แย่แล้วหยิบผิดได้เป็นกระดาษเปล่าจากที่บ้านซะงั้น สอบวันนี้เลื่อนออกไป ไม่มีสอบแล้วช่วยได้เยอะเลย จริงเลยจริงเลยเล่นเกมจนดึกถ้าไม่ได้นอนเลยล่ะ ดีแล้วที่ไม่มีสอบ แกใหม่งั้นเหรอ
私も今日は
วันนี้ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจด้วย
よかったね。
ดีจังเลยเนาะต้องของคุณฉันเลยล่ะ โดราเอมอนแผ่นนี้สุดยอดเลยครับใช่มา
これならパパも
แบบนี้พ่อก็หายห่วงได้เลย
どうしたの？
เป็นอะไรไปหรอครับเพราะที่มีประชุมสำคัญ
スーツが汚れちゃったんです。
ชุดสุดเปื้อนหมดเลย
パパの運の悪さは
ความโชคร้ายของพ่อนี่คืองานหนักสินะ
厄除けシール
แผนเครื่องรางนี้จะได้ผลจริงเนาะถ้าสงสัยขนาดนี้ไปเราดูภัยที่โหดกว่านี้ไหมล่ะ
薬？
ภัยที่โหดกว่าไม่นานมานี้โนบิตะคุงสอนเล่นเครื่องเป่าผมของแม่จนพัง เอ๊ะเดี๋ยวสิโดเรมอนน่าสัญญาไว้ว่าจะเก็บเป็นความลับนี่นะ โนบิจัง
あなただったのね。
เป็นลูกเองสินะ โคโนบิ พัสดุครับ
これは。
ค่ะ
様です。
นี่มัน ขอบพระคุณนะคะ โนบิตะ อ้าวนี่มันไม่ใช่พัสดุของเรานี่
この間に逃げれば
คุณเคอรี่ ใช้เวลาหนีสิ
航海まであとに周。
着替えに帰ってきたんだ。
พ่อ กลับมาเปลี่ยนชุดละ
もう厄除けシールの効果は十分に分かっ
เข้าใจผลของแผนเครื่องรางหรือยังเนี่ย
パパに教えてあげよう。
บอกพ่อกันเถอะ
厄除けシールなんだけど。
ต้องรีบแล้วพ่อครับแผนเครื่องรางนะ อะไรอะไรอะไร
ああ、また汚れた。
อ่ะเลอะอีกแล้ว วันนี้ ซวยสุดๆ
うん。
ไปลองอีกรอบกันไหม
で試すの？
ครั้งนี้จะลองอะไรดีใจแอนกอริลลาหูหนวก ว่าไงนะโนบิตะพูด โนบิตะ ว่าใครเป็นกอริลลาน่ารังเกียจนะ ไม่ได้พูดเลยนะ น่ารังเกียจเหรอ เป็นแค่โนบิตะแท้ๆนี้แก ไม่ใช่ฉันพูดซะหน่อยนะ จะอัดให้น่วมเลย นี่ เดี๋ยวสิ
今のうちに。
เวลานี้แหละ
大丈夫だから。どこがさ。
ไม่เป็นไรแล้ว ตรงไหนแล้ว
もうダメだ。
มาแล้วมาแล้ว ไม่ทันแล้ว น่ารังเกียจเหรอกอริลลาเหรอ แม่จ๋า โทษทีนะ ไม่บาดเจ็บใช่ไหม
このシールなら絶対大丈夫だよ。
ถ้าเป็นแผ่นนี้ ไม่เป็นไรเลย
ドライヤーを壊したんですってね。
โนบิตะทำเครื่องเป่าผมพังสินะ
詳しく聞かせてもらう。
อ่ะจริงด้วยสิ ลืมไปเลย มาพูดให้รู้แล้ว รู้รอดไปเลย
は絶対敷かれない。
อ้าว โทรศัพท์ติดแผ่นอยู่ยังไงก็ไม่โดนดุหรอก
これならパパも安心だよ。
เท่านี้เรื่องพ่อก็หายห่วงแล้ว
本当に大丈夫なのか？
จะไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
僕が身をもって試したんだから絶対
เป็นห่วงจัง เพราะว่าผมลองมาแล้ว
それじゃあ
ไม่ต้องห่วงเลย
山登りを楽しんでくるよ。
ถ้างั้นก็สนุกกับการปีนเขาได้ตามต้องการแล้ว พยายามเข้านะครับ
本当に大丈夫なのよね。
ไปดีมาดีนะ จะไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม
天気もよーし、
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
制覇するぞ。
อากาศก็สุดยอด เอาล่ะ จะไปพิชิตเขาให้ได้เลย
いててててててて。
พ่อ คุณครับเป็นอะไรหรือเปล่าใครอะไรเนี่ย อยู่ๆก็ปวดท้องขึ้นมาเลย โดเรจามันเรื่องอะไรกัน
気圧の変化で天候が急変する時があります。ご注意ください。
เนื่องจากความกดอากาศต่ำอากาศเลยเปลี่ยนแปลงโปรดระวังด้วยนะครับขอเชิญชมชายคอนสดที่นี่คือเขาทงาริจู่ๆท้องฟ้าก็ได้เกิดพายุอย่างหนัก
できる状況ではありません。
ปีนเขาแทบไม่ได้เลยจริงๆ ถ้าพ่อไปแล้วก็แย่แน่ๆเลย
シールが守ってくれたんだよ。
แผ่นปกป้องให้ละ
うわ。